สวัสดีจ้าชาวโคราช ไหนใครเป็นคนโคราชบ้าง โอ้ แล้วใครที่ไม่ใช่คนโคราชแล้วมา ก็ยังเยอะอยู่น่ารักจัง ผมเห็นใน TikTok คืออะไรยิ้มคอหมูย่างอะ ยิ้มแบบโฟร์แล้วโฟร์ยิ้มยังไง ขา ฝั่งนี้ไม่เห็น ยังไงอะ ยิ้มเป็นปิดตาสองข้างอะไรสิ ขาผม นี่เรียไม่บอกก็เชื่อค่ะ ทุกคนดูชุด โอ้โห แล้วครูที่โรงเรียนจะว่าไหม ไม่ว่าแน่เหรอ นี่ก็หนีเรียนมาเหมือนกัน รอเล่นรอเล่น ขา ครับ อะไรติดหน้าพี่ เต็มเลย เยอะเลยเหรอ เมื่อกี้จะถามอะไรนะฮะ จิ้มแก้ม อะไรนะ ไม่สบายจนต้องกินยามางานนี้ อ่ะทุกคนเนี่ยได้ยินประโยชน์แล้วทำหน้างงเหมือนผมเหมือนกันแบบผมแอบดู react อ๋อคือหนูไม่สบายหนูเลยกินยาแล้วต้องมางานนี้ อ๋อขอบคุณนะคะ ครับ พอเป็นยาพารากินแล้วจะหายป่วยไหม ใครคิดว่า จะถามอะไรลืม ขา อะไรนะฮะ อะไรนะ ค้าขายเป็นคนเจ้าชู้จริงไหมไม่จริงค่ะ ไม่จริงเลยใครบอกว่าผู้ชายผู้ค้าขายเป็นคนเจ้าชู้ หนูจะย้ายไป อยู่กับพี่ ไม่ใช่อยู่ทีมพี่ค่ะ ขอโทษนะอ่านภาษาไทยไม่แตกฉาน เอางี้ผมขอถามใครเชียร์ทีมสีดำบ้างสตาร์ลิมปิก แล้วใครเชียร์ทีมแสดงว่าที่มายกเนี่ยคือเชียร์สีขาว เชียร์ใคร เชียร์โฟร์เจม เจมินายเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก น้องโฟร์ โฟร์ก็พอได้ แต่อาจจะเก่งไม่สู้ทีมผมเท่าไหร่
เชียร์พร้อมอยู่แล้วเชียร์พร้อมทุกใจ
อะไรนะครับ แล้วพร้อมเดี๋ยวมันแข่งพร้อมจะใส่อัดด้าแข่งนะ คือตอบแบบมันใส่สบายไงวิ่งก็เร็วกว่าเพื่อนแล้ว อะไรนะ ถ้าเขาให้ใส่พี่ก็จะใส่เหมือนกันอัดด้า
ใส่แอดด้าเตะอะชนะแน่นอน
มาเลยค่ะตัวให้ยินดีต้อนรับ อะไรนะฮะ เมื่อวานซ้อมเป็นไงบ้างตึงฮะ ผมมีอะไรจะบอกคือวันนี้ผมตื่นมาคือตึงขาทั้งขาเดินไปทำงานเข้าตึกอ่ะคือปวดขามากปวดข้อเท้ามากแต่พอมาถึงเนี่ยสลับเป็นรองเท้าแอดด้าอันนี้ไม่ได้จะขายนะแต่จะบอกว่าเฮ้ยมันดีจริงเพราะว่าตอนผมเดินแบบตอนมาคือปวดขาไม่ได้ขายนี่คือแค่บอกต่อ เฮ้ยแต่ดีจริงดีจริง ใช่ไหมจ๊ะ ใช่จ้ะละเธอยังไม่ใส่เลย เธอมาใช่จ้ะ อ๋อซื้อแล้วดีมากฮะ อะไรนะ เป็นยายเลยเหรอทำไมเราอยากโตเร็วจัง ขอแค่ยายก็พอ ทำไมอ่ะ ไม่อยากแบบ เป็นแฟนก็ได้เหรอ ยากหน่อยนะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเอา เนี่ยเมื่อวานไปกินข้าวผมกินกันเก่งป่ะ2 คน 6 อย่าง ไปกินข้าว อะไรนะ กินกันเก่งป่ะ2 คนกินได้6 อย่าง ผมว่าผมกินเก่งแล้วนะไอ้มิกกินเก่งกว่า ต้องยอมต้องยอม คือมิกบอกว่ากลับมาจากแคนาดาเนี่ยคือไม่เคยกินอาหารที่ต่ำกว่า2 อย่างเพราะว่ามันแบบเหมือนแบบคิดถึงอาหารไทย
คิดถึงพร้อมด้วยหรือเปล่า
อะไรนะ เดี๋ยวนะ มิกจะคิดถึงผมเหรอไม่หรอกมันคิดถึง อย่างอื่น ไม่รู้ข้ามไปก่อน อะไรนะเงินจ๋า เอ้ยขอถ่ายรูปได้ไหม
อย่าลืม save นะ
ขอเป็นแบบ
แท็กด้วยนะกดบันทึกด้วยนะ
ผมจะไม่พลาด
แท็กด้วยนะพี่บ๊อบอย่าลืม save นะ Save ยัง save ยัง
ใช่
พร้อมกด save ด้วยนะ
ข้างบนไม่ยอมลงมา
โอ้ยข้างหลังยังหล่อเลยอ่ะ
ประเด็นนะครับ นี่ก็ใกล้วันเกิดผมแล้วนะเนี่ย ยัง อีก1 เดือน อะไรนะ ถ้าใครว่างผมอยากจะชวนไปงานวันเกิด แต่เราก็ยังไม่รู้ที่ไหนใช่ไหมจ๊ะ รอติดตามใน Official ของบ้านนะครับ ว่าจะไปจัดที่ไหน จากโคราชเลยเหรอ เกิดธันวาเหรอวันที่เท่าไหร่ฮะ20 ธันวา ผมเกิดวันที่เท่าไหร่ โอเคจำกันได้อย่างนี้น่ารัก จะไปแล้วนะ กลับบ้านกันดีๆนะครับเอ้ยช่วงนี้อากาศเย็นแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ ไม่ได้เป็นหมอแต่แค่เป็นห่วง อะไรนะ เราเป็นแฟนเลยเหรอ จ๋า โอ้ย บ๊ายบายกลับบ้านกันดีๆนะครับ ถ้ามีงานอย่าลืมมาเจอกันอีกนะครับบ๊ายบายพ่อน้องบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย